ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยหกสิบสอง ตอน เปิดตำนานหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวง ตำนานพระอริยเจ้าแห่งทุ่งละลม จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีธรรมของหลวงปู่สวง จึงขออนุญาตนำเรื่องนี้มาลง และขอขอบคุณทิพยจักรผู้เขียน มาณโอกาสนี้ เรื่องราวของหลวงปู่สวงแห่งทุ่งละลม หรือผู้วิเศษแห่งภูตะแบง เป็นเรื่องราวที่เล่าขานมานานหลายต่อหลายชั่วอายุคน ต่อเนื่องมาคร่าวๆแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ปี ว่ามีพระอริยเจ้าองค์หนึ่ง มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี มีผู้พบเห็นมาตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นปู่ย่าตายาย จนกระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ท่าน ก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทั้งยังมีปาฏิหาริย์สารพัด เป็นเรื่องเหนือโลกเหนือความคิด ความคาดหมายของปุถุชนคนธรรมดาเป็นปัจจตัง โดยกล่าวกันว่า ท่านเดินตากฝนโดยที่ท่านไม่เปียก ดำน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ล่องหนหายตัว เดินย่นย่อระยะทาง รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และมีอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องที่เล่าไม่รู้จบ ล้วนแล้วแต่มีความน่าอัศจรรย์ พิศวงในตัวท่านทั้งนั้น ความเป็นมาจริงๆของเรื่องหลวงปู่สวงนั้น ไม่มีใครทราบประวัติของท่านแน่ชัด เพราะว่าท่านไม่เคยบอกใคร ใครถามท่าน ท่านก็บอกว่าท่านจำไม่ได้ เขาเรียกเราว่าสวงก็สวง คำพูดคำตอบของหลวงปู่สวงนั้น ฟังดูแล้ว หากพิจารณาดีๆท่านมีความมุ่งหมายให้ผู้ถามผู้ฟังทั้งหลาย เลิกยึดติดในตัวตน เข้าหาธรรมแท้ และความปล่อยวางเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราเราท่านท่าน ก็ยังอยากจะรู้เรื่องราวของท่านว่าท่านคือใคร แม้ไม่รู้ก็อยากจะรู้ในปาฏิหาริย์ของท่านอยู่ดี ซึ่งแท้ที่จริง ไม่ใช่เรื่องหลุดพ้นแต่อย่างใด หลวงปู่สวง ท่านเป็นสรณะที่พึ่งของชาวสุรินทร์ ชาวศรีสะเกษ และทั้งผู้ศรัทธาทั้งใกล้และไกล รวมๆแล้ว ก็น่าจะมีผู้นับถือท่านอยู่ทั่วประเทศ เพราะกิตติศัพท์ของท่านนั้นเลื่องลือจริงๆไม่ว่าจะเป็นการให้โชคลาภ การโปรดผู้ยากให้พ้นจากความทุกข์ทั้งการกินอยู่ การเงินต่างๆผู้ที่ท่านโปรด ล้วนได้รับความสุขกายสุขใจ เปรียบดังว่าได้ตายแล้วเกิดใหม่ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ดังนั้น จึงมีผู้คนเป็นจำนวนมาก ต่างพยายามแสวงหาที่จะพบกับท่านให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อเป็นบุญวาสนา บางท่านได้เจอ แต่บางท่านก็ผิดหวัง แต่กระนั้น หากมีความเชื่อความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นว่า หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระผู้วิเศษ มีจิตเป็นทิพย์ ท่านย่อมรู้เรื่องราวที่เราอธิษฐานถึงท่านด้วยความจริง และมีหลายต่อหลายคน ที่ได้ประสบปาฏิหาริย์จากการอธิษฐานถึงหลวงปู่สวง โดยการอธิษฐานต่อหน้ารูปของท่านบ้าง หรือแม้แต่พนมมือ ขอบารมีท่านก็ยังมี แต่ตัวผู้เขียนเอง ไม่เคยได้กราบหลวงปู่สวง แต่เคยได้ยินเรื่องเล่าของท่าน จากหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่เคยได้ติดตามท่าน อย่างหลวงพ่อสร้อย วัดเลียบราชบำรุง ท่านเล่าว่า ท่านเองพบเห็นหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เล็ก หลวงปู่สวง ท่านปักผ้าขาวเอาไว้ที่ไหน ชาวเขมรรออพยพที่หนีภัยสงคราม ก็จะมารวมตัวกันอยู่ณบริเวณที่หลวงปู่ปักผ้าขาวเอาไว้ ที่ไหน ที่หลวงปู่ปักผ้าขาวเอาไว้ ชาวเขมรอพยพที่หนีภัยสงคราม จะมารวมกันอยู่ที่บริเวณนั้น เพราะรู้กันว่า จุดที่หลวงปู่ปักผ้าขาวไว้ ลูกระเบิด ไม่เคยตกลงมาเลยสักครั้ง เพราะบารมีของหลวงปู่คุ้มครอง ยามที่ชาวบ้านหนีตายจากภัยสงครามอดอยากหิวโหย ด้วยขาดแคลนอาหารการกินนั้น หลวงปู่สวง ท่านจะมีหม้อข้าวใบเล็กๆนำมาหุง จากนั้นก็ตักข้าวให้กับผู้ลี้ภัยสงครามทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หม้อเล็กๆที่เด็กใช้เล่นกันนั้น กลับสามารถมีข้าวเพียงพอแก่ความต้องการของทุกคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ สมัยเด็กๆหลวงพ่อสร้อยหรือเด็กชายสร้อยสมัยนั้น เคยถูกชวนจากหลวงปู่ให้เดินจากศรีสะเกษไปจังหวัดจันทบุรี ด้วยว่ามีคหบดีท่านหนึ่ง จากจันทบุรี นิมนต์ท่านให้ไปฉันเพลที่บ้าน หลวงปู่ตอบตกลง ครั้นพอถึงวันนัด หลวงปู่ปลุกเด็กชายสร้อยแต่เช้าตรู่ตอนตีสี่ จากนั้นทั้งหลวงปู่สวงกับเด็กชายสร้อย ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดมุ่งหมาย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แสงแดดก็เริ่มแรงกล้าขึ้นทุกขณะ เด็กชายสร้อยก็เริ่มหมดแรง เพราะว่าเดินมานานหลายชั่วโมง และไม่มีทีท่าว่าจะถึงสถานที่นัดหมายของเจ้าภาพนั้นสักที นึกในใจว่า มันจะเป็นไปได้อย่างไร ด้วยการเดินเท้าเปล่าจากศรีสะเกษไปจันทบุรี ในที่สุด เมื่อเด็กชายสร้อยรู้สึกเหนื่อยจนใจแทบจะขาดแล้วนั้น ก็เอ่ยปากถามหลวงปู่สวงขึ้นว่า หลวงปู่ มันจะถึงเหรอเนี่ย หลวงปู่สวงตอบว่า เดินตัดทุ่งนาที่เห็นนี่ก็ถึงบ้านเจ้าภาพแล้ว เด็กชายสร้อยคิดว่าหลวงปู่พูดหลอกตนเองเล่น เพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน มันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่า กับการเดินด้วยเท้าเปล่า แต่เด็กชายสร้อยก็อดทนเดินตามหลวงปู่ไป เมื่อพ้นจากเขตทุ่งนาเด็กชายสร้อยก็เข้าไปถามคนละแวกนั้นว่า ที่นี่ที่ไหน คำตอบที่ได้ก็คือ เขตจังหวัดจันทบุรี คำตอบที่ออกมาจากปากคนแถวนั้น เป็นสิ่งที่เด็กชายสร้อยแทบไม่เชื่อ แต่มันก็เป็นไปแล้ว พักเดียวหลวงปู่สวงก็พาเด็กชายสร้อยขึ้นไปบนบ้านเจ้าภาพ ทันเวลาฉันเพลพอดี เรื่องอัศจรรย์เช่นนี้มีอีกมาก หลวงพ่อสร้อยเคยเล่าว่า บางครั้ง ท่านนั่งรถตู้จากกรุงเทพไปทุ่งละลม เพื่อไปกราบหลวงปู่สวง พอรถวิ่งเข้าเขตทุ่งละลม บางครั้ง เห็นหลวงปู่สวงท่านเดินดุ่มดุ่มอยู่ข้างหน้า ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ท่านก็บอกคนขับรถว่า ให้ขับแซงหน้าหลวงปู่ขึ้นไป จะได้รับหลวงปู่ขึ้นรถ คนขับก็เหยียบคันเร่ง หมายจะให้ทันหลวงปู่สวง ที่เดินอยู่ข้างหน้าที่ดูแล้วไม่ไกลนัก แต่มันแปลกอะไรเช่นนั้น รถเร่งความเร็วเท่าไหร่ ระยะทางระหว่างหลวงปู่กับรถยังเท่าเดิม และทุกคนก็เห็นว่าหลวงปู่ท่านเดินแบบเนิบๆอย่างที่ท่านเคยเดิน และหลวงปู่เองก็ชราแล้ว ไม่ได้เดินเร็วสักหน่อย แล้วทำไมรถถึงตามไม่ทัน เมื่อหลวงพ่อสร้อยฉุกคิดได้ ท่านจึงบอกให้รถหยุด จากนั้น ท่านจึงเดินลงไปตามหลวงปู่สวง ก็เดินทัน นับได้ว่า เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกี่ยวกับการเดินย่นระยะทาง ที่หลวงปู่สวงท่านแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ พวกเราชาวภาคกลาง คนกรุงเทพ เรียกท่านว่าหลวงปู่สวง แต่สำหรับคนศรีสะเกษจะเรียกท่านว่าลูกตะเบาะ หรือลูกตะเอ๋ว แปลว่าพระดาบส แม้ว่าหลวงปู่สวงจะสิ้นไปแล้ว แต่ท่าน ก็ยังอยู่ในความทรงจำ และเป็นอีกตำนานหนึ่งของพระผู้วิเศษแห่งภูตะแบง หลวงปู่สวง ลูกตะเบาะ ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ผู้เขียนเอง เคยได้ยินคำร่ำลือมาแต่เด็กว่า ตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานั้นเต็มไปด้วยป่าดงดิบ มีอันตรายทั้งจากกับดักระเบิดสัตว์ร้ายโรคภัยไข้เจ็บ ภูตผีปีศาจ แต่กระนั้น ก็เต็มไปด้วยผู้ที่มีวิชาอาคมพระผู้วิเศษ ฤาษีชีไพร ที่หลีกเร้นซ่อนกายบำเพ็ญตบะญาณอันแรงกล้า พระผู้วิเศษ และฤาษีชีไพร โยคีที่กล่าวถึงเหล่านั้น หลายท่าน มีอายุเกินกว่าร้อยปีขึ้นไปทั้งนั้น อำนาจจิตจากการบำเพ็ญตบะญาณ ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ ทำให้ฤาษีโยคีและพระผู้วิเศษทั้งหลาย สามารถชนะกาลเวลา รักษาสังขาร มีอายุยืนนานนับร้อยนับพันปี หลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ศิษย์สำคัญของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตกล่าวว่า สมัยที่ท่านเดินธุดงค์ไปยังภูเขาควาย และป่าลึกแถบจำปาสักนั้น ท่านเคยพบโยคีบางตน มีอายุหลายร้อยปี นั่งนิ่ง จิตดิ่งอยู่ในฌานสมาบัติ มีต้นโพต้นไทรขึ้นโอบ บางตน ก็มีจอมปลวกขึ้นหุ้มตัว บางตนก็มีหินงอกหินย้อยขึ้นตามร่างกายหุ้มไว้ กลายเป็นหิน ท่านว่ามหาโยคีฤาษีเหล่านี้ไม่ตายนะ แต่จิตอยู่ในฌาน บางตน ถอดจิตไปชั้นพรหมโลก ที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ก็มี ท่านเหล่านี้มีฤทธิ์มาก แม้เมื่อไหร่ที่ต้องการจะออกไปโปรดสัตว์ ก็ใช้อำนาจจิต สลายสิ่งห่อหุ้มร่างกายออกเป็นจุนมหาจุน เที่ยวออกโปรดสัตว์ได้ตามสบาย ท่านเหล่านี้ หลวงปู่แหวนกล่าวว่า แม้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบรรลุไม่ตกต่ำเรื่องที่หลวงปู่แหวนเล่านั้น ดุจดั่งนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชาวชนบทห่างไกลอย่างเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษนั้น ชาวบ้านแถบนั้นกลับมีพระผู้วิเศษที่มีวัดปฏิปทา ดุจดั่งมหาฤาษีโยคี ที่หลวงปู่แหวนเคยเล่าเอาไว้ไม่มีผิด นั่นคือ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบงนั่นเอง ด้วยว่าวัดปฏิบัติ และความเป็นมาของหลวงปู่สวงนั้นลี้ลับ ไม่มีใครรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วหลวงปู่สวงท่านคือใคร บางคน ร่ำลือว่าท่านเป็นพระเจ้าชัยวรมันพระองค์หนึ่ง สันนิษฐานไปต่างๆนานา บางคนเชื่อว่า ท่านคือขรัวขี้เถ้า หนึ่งในคณะโลกอุดรที่ร่ำลือกัน แต่ที่แน่ๆคือ หลวงปู่สวงนั้น มีอายุยืนยาวมาหลายร้อยปีแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอายุเฉลี่ยอย่างต่ำไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีอย่างแน่นอน ติดตามรับชมและรับฟังเปิดตำนานหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินได้ในคลิปหน้า ท่านจะต้องทึ่ง กับอภินิหารของหลวงปู่ ที่เหนืออภินิหารด้วยประการทั้งปวง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ